สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนฟาร์มวาไรตี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะพามาชมนะคะน้องเบลล่าราณีนะคะเขาอัปเดตละครเรื่องใหม่นะ ซึ่งก็ได้แก่พรหมลิขิตนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นละครอ่าภาคที่สองนะของบุพเพสันนิวาสนะคะ แสดงคู่กับพี่โป๊ปธนวรรธน์เนาะโอ้โห รออยู่นะอเจ้า เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยจ้า
อัปเดตอัปเดตเรื่องพรหมลิขิตหน่อยว่าพรหมลิขิตตอนนี้ยังไงบ้าง
ก็ <clears throat> พรหมลิขิตนะคะ ตอนนี้มีคิว fitting แล้วค่ะ ก็จะได้ fitting กันเร็วๆนี้ แล้วก็
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
อ่าสิ้นเดือนแล้วก็แน่นอนว่าเออเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจกันอะไรแบบเข้มข้นอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
เนอะก็คือเดี๋ยวมี fitting fitting เสร็จก็เตรียมเวิร์กช็อปเข้าโบสถ์
อืม
พอเวิร์กช็อปเข้าโบสถ์เสร็จก็
รอเปิดกล้องใช
เริ่มถ่ายใช่
่
คุณพี่
เดี๋ยวคนเห็น
ยิ่งกว่านี้ก็ได้นะเจ้าคะ